สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ซึ่งเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบัน อนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณได้ Five of Cups นะฮะ Five of Cups ในสถานการณ์คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนผ่านนะครับ ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณอาจจะประสบความสำเร็จนะ บางส่วนของพวกคุณอาจจะมีการผิดหวังบ้างนะครับผมในช่วงพลังงานนี้นะฮะ ความท้าทายของคุณตรงนี้คือสิ่งที่คุณจะบำบัดหรือเยียวยาตัวเอง ฟื้นฟูจิตใจตัวเองแล้วเดินต่อไปนะครับผม ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่ามัน สถานการณ์ที่เสียหายหรือความเสียหายบางอย่างเนี่ยยังติดอยู่ใน ยังติดอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่นะฮะ หรือว่าบางคนเนี่ยจริงๆแล้วคุณอาจจะ ไม่ได้ประสบความล้มเหลวก็ได้ แต่ว่า สิ่งที่คุณคาดหวังมันไม่เป็นไปตามที่คาดนะฮะ แล้วก็คุณพยายามมองในสิ่งที่คุณพลาด ผมแนะนำอย่างนี้ฮะ ด้วยพลังงานของ Five of Cups เนี่ยคุณควรจะมองสิ่งที่คุณได้นะครับผม สิ่งที่คุณได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะอยู่คู่คุณไปตลอดนะฮะ เพราะว่าใน Five of Cups เนี่ยมันมี Two of Cups ที่ยังเหลือคุณอยู่นะฮะ แล้ว Two of Cups คืออะไรครับ Two of Cups คือคนที่จะอยู่เคียงข้างหรือสิ่งที่จะอยู่เคียงข้างตัวคุณในสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงนะครับผม บางส่วนของคุณบอกว่าไม่เหลือใครเลยนะ อ่า คุณเหลือใครอะครับ คุณเหลือตัวคุณเอง ตัวคุณ และตัวคุณเองนะครับผม ถ้าเกิดตัวคุณบอกว่าไม่เหลือใครเลย แสดงว่าตัวคุณไม่ได้หล่อหลอมความเป็นตัวคุณกับสิ่งที่เป็นตัวคุณอยู่นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ความ ผิดพลาดหรือความล้มเหลวอะไรบางอย่างเนี่ยจะสอนเราเสมอ เพียงแต่ว่าเราอ่ะจะ มองในแง่มุมไหนนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าบางส่วนของคุณนะฮะมีนคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่มีการ เปลี่ยนผ่านสถานการณ์ หรืออาจจะมีการ ทำอะไรแล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะผมรู้สึกว่า คุณยังรู้สึกติดอยู่ในข้อผิดพลาดนะฮะผมรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเดินออกจากความรู้สึกนั้น ฟังดีๆนะฮะเดินออกจากความรู้สึกนั้นนะ และให้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดเพื่อไม่ได้ทำผิดซ้ำนะครับผมนี่คือความท้าทายของคุณนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของการงานอย่างไรบ้างนะครับผมพลังงานในอดีตคุณได้ nine เอโทที eight of swords นะครับ the chariot และ nine of cups ผมรู้สึกว่าในอดีตอ่ะการตัดสินใจของตัวคุณเอง ผมรู้สึกว่าเป็นตัวคุณมากกว่า partner ของคุณนะ เป็นการตัดสินใจที่ด่วนสรุปนะฮะในสถานการณ์ผมรู้สึกว่ามีการตัดสินใจผิดพลาด เพราะว่าประมาทเลินเล่อหรือเพราะอาจจะ คิดว่านี่คือสิ่งสิ่งทั้งหมดนี่คือความเขาเรียกสถานการณ์ทั้งหมด หรือความเป็นไปได้ทั้งหมดจริง ๆ แล้วคุณมองอมองข้ามบางประเด็นไปทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับผมในอดีตนะผมรู้สึกว่าความเสียหายเนี่ยนะ ขอพูดตรงๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับผมอาจจะขึ้นเกิดขึ้นจากตัวคุณนะฮะโดยปัญหานี้นะครับผมแล้วคุณรู้สึกว่าที่มันผิดพลาดอ่ะเป็นเพราะว่าคุณ เหมือนกับคุณไม่สามารถตัดสินใจได้สักทีนะฮะคุณก้าวขาไม่ออกเหมือนกับมี ดาบล้อมรอบเหมือนกับมีข้อข้อจำกัดล้อมรอบแล้วคุณรู้สึกว่า คุณไม่กล้าจะทำอะไรสักอย่างซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่คุณมีอยู่นะฮะข้อจำกัดต่างๆเนี่ยจะเป็นเป็นจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่จะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไรเพราะว่าปัญหาของคุณเนี่ยอยู่ที่ข้อจำกัดเมื่อคุณรู้ข้อจำกัดข้อจำกัดแล้วเนี่ยคุณสามารถจัดการพลังงานนั้นได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในอดีตนะฮะ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แน่นอนฮะด้วยพลังงานของ Eight of Swords เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนแน่นอนนะฮะด้วยพลังงานของ The Chariot เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ เมื่อเรา เจาะลึกนะครับ <coughs> พลังงานในปัจจุบันคุณได้ ดีทีเดียวนะฮะ King of Pentacles นะครับผม King of Pentacles เป็นลักษณะที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะมีการตัดสินใจมีการเสียหายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะหรือความท้าทายของคุณนะ เป็นพลังงานที่คุณสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยบุคคลนะผมรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีคุณวุฒิสูงกว่าคุณวัยวุฒิสูงกว่าคุณนะฮะอายุมากกว่าหรือว่าอายุน้อยแต่ว่ามีมีเขาเรียกว่าตำแหน่งหรือว่าเป็นเจ้านายหรืออะไรเงี้ยเขาจะคอยช่วยเหลือคุณได้นะถ้าเกิดเป็นคู่ของคุณเนี่ยต้องเป็นคู่ที่มีอายุมากกว่าคุณประมาณสาม หนึ่งถึงสาม ปีเป็นอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับโอเคไหมโอเค King of Pentacles นะฮะโอเค คุณได้ King of Pentacles Eight of Pentacles และ The Hangman เออผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณเริ่มเข้าใจสิ่งที่คุณตัดสินใจผิดพลาด หรือสถานการณ์ที่เกิดผิดพลาดผมบอกว่าหมอยัดเยียดความผิดให้หนูจริงๆนะจริงๆแล้วอาจจะเป็นผมรู้สึกว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นความผิดของคุณนะฮะและ สามสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นความผิดของ partner นะฮะโอเคหรือสถานการณ์แวดล้อมก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วด้วยพลังงานของ The Hangman นะฮะแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกในการสูญเสียหรือมีความรู้สึกที่ยังติดคาอยู่ในความ ในการตัดสินใจตรงนั้นในสถานการณ์ตรงนั้นฮะเป็นไปได้ครับเพราะว่า เนื่องจากตัวคุณเนี่ยเป็นราศีมีนใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ ยึดติดกับสภาพที่กระทบจิตใจอะไรก็แล้วแต่ที่กระทบจิตใจธาตุน้ำเนี่ยมักจะ มักจะมีผลต่อการตัดสินใจและมีผลต่อการ เขาเรียกว่า ดำเนินความสัมพันธ์หรือว่าดำเนินชีวิตเสมอนะฮะ The Hangman อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งดีเพราะว่าคุณได้เรียนรู้และได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมเป็นเรื่องของผมรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินแน่นอนด้วยพลังงาน King of Pentacles Eight of Pentacles นะฮะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินแน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของการงานของคุณนะฮะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินแน่นอนถามว่าทำไมนี่ พลังงานในอนาคตนะครับคุณได้ Knight of Wands Page of Pentacles และ Wheel of Fortune ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นลักษณะพลังงานที่ถ่ายเทจากปัจจุบันไปนะฮะ Knight of Wands Eight of Pentacles คุณเริ่ม ยอมรับความช่วยเหลือจากคนคนนี้นะฮะคนคนนี้คือ King of Pentacles ที่ได้ไปนะฮะคนคนนี้ นะครับผมคุณลองนึกดูนะฮะอาจจะเป็น มังกรนะครับผมราศีมังกรได้นะครับผมหรือธาตุดินทั้งหลายที่คุณอาจจะดีลอยู่นะครับผม Knight of Wands Page of Pentacles Wheel of Fortune คนที่จะพาคุณไปสู่โอกาสนะฮะอาจจะเป็นธาตุดินนะครับผมได้แก่มังกรนะฮะพฤษภตุลนะครับเอ้ยโทษที่มังกรพฤษภกันนะครับผม Knight of Wands นะฮะหรืออาจจะเป็นผมรู้สึกว่าคนที่จะมีส่วนช่วยเนี่ยเป็นสองธาตุนี้นะครับผมธาตุไฟกับธาตุดินนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าธาตุดินอาจจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วผมรู้สึกว่าใน หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยความเป็นราศีมังกรค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าใครกำลังดีลอยู่กับราศีมังกรอยู่นะฮะคุณได้ Wheel of Fortune นะฮะ ในอนาคตนะครับผมสิ่งนี้เกิดนะฮะความผิดพลาดความท้าทายที่เกิดขึ้นนะฮะถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะก้าวผ่านนะผมรู้สึกว่ามันจะพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จนะด้วยพลังงานของ Wheel of Fortune นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพลังงานในการเจาะลึกนะครับผม uh, Five of Cups โอเค Clarify Five of Cups นะฮะ <coughs> โอเค คุณได้ Five of Cups Clarify ด้วย Five of Cups Five of Swords และ Page of Pentacles นะฮะ ซึ่งเป็นการ ตอกย้ำนะครับว่าคุณความท้าทายก็คือการที่คุณจะยอมปล่อยวางสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ คุณ clarify ได้ Five of Cups นะฮะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะอนุญาตให้ตัวเอง ก้าวผ่านและเอาชนะความรู้สึกที่ล้มเหลวตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะ ผมรู้สึกว่า หลายๆส่วนของพวกคุณด้วยพลังงานของ Wheel of Fortune ในอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะผ่านพลังงานเอ่อความสถานการณ์ตรงนี้ไปได้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ในลักษณะที่เรียนรู้หรือว่าเก็บความทรงจำเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ Five of Cups Five of Swords นะฮะ โอเค ผมรู้สึกว่าความท้าทายเนี่ยมันคือคุณยังตัดใจไม่ได้ เพราะว่าการสถานการณ์ตรงนี้มันยังรู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดนะครับผม บางส่วนของพวกคุณอาจจะเกิดนานแล้ว แต่คุณรู้สึกว่ามันยังสดๆอยู่เลยนะฮะ หรือบางส่วนของพวกคุณอาจจะเกิดเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เองจริงๆก็ได้นะ ผมรู้สึกด้วยพลังงานของ Five of Swords ตรงนี้ โอเค Page of Pentacles นะฮะ ผมรู้สึกว่ามีเล็กๆส่วนหนึ่งของพวกคุณนะฮะที่รู้สึกรู้สึกว่าพยายามจะยอมรับกับสถานการณ์นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ของคุณยังจะยึดติดอยู่หรือยังรู้สึกแบบยังไม่ปล่อยวางนะนั่นแน่นอนฮะ มันต้องการเวลาในการทำใจ เวลาในการทำความเข้าใจนะฮะ ผมเข้าใจตรงนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นปัญหาที่สะสมมานะฮะ โอเค ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมพูดจานะฮะ หรือมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็เอาสายเกินแก้ไปแล้วนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับผม โอเค ตัวคุณดิวอยู่กับนะครับ ตัวคุณดิวอยู่กับธาตุไฟนะฮะ และธาตุลมนะครับผม คนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีธาตุดินนะฮะ มีธาตุอ่า มีธาตุดิน มีธาตุไฟใช่ไหมฮะ คนที่คุณดิว คนที่จะชี้ช่องนะฮะ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้เนี่ย จะเป็นธาตุไฟนะครับผม ผมรู้สึกว่าเป็นธาตุไฟทั้งหมดนะฮะ ได้แก่เมษนะครับผม สิงห์ ธนูนะฮะ ผมรู้สึกว่า สิงห์เนี่ยน่าจะมีภาษีดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าคุณดิวอยู่กับราศีสิงห์หรือเปล่านะฮะ King of Swords นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณดิวอยู่กับ กุมนะฮะ กุมหรือว่าธาตุลมนะฮะ กุมเมถุนตุลอยู่นะฮะ ด้วยพลังงาน King of Swords นะครับผม โอเค คราวนี้ clarify พลังงานในอดีตนะครับผม คุณได้ Eight of Swords ใช่ไหมโอเค ขอ clarify Eight of Swords นะครับ ข้อจำกัดของความสัมพันธ์ของคุณนั่นไง ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วเป็นเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์แล้วเป็นเรื่องของการเงินนะฮะ หรือเกี่ยวข้องทั้งคู่เลย เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะฮะ Queen of Cups นะฮะ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ตัดสินใจเนี่ยมีเรื่องของคนที่ คุณคาดหวังนะฮะ คนที่คุณคาดหวังและคนที่เหมือนกับคอยสนับสนุนตัวคุณอยู่ แต่ว่าคุณเนี่ย เหมือนกับไม่ได้ตอบสนองหรือคุณไม่ได้ ทำในส่วนตรงนั้นอย่างเต็มที่นะฮะ คุณเลยรู้สึกว่า มันมันมันเป็นข้อจำกัดหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ได้นะ การตัดสินใจเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความเสียหายในอดีตนะในบางส่วนนะครับ และก็ Nine of Pentacles to the Chariot เป็นลักษณะที่ตัวบางส่วนของพวกคุณเนี่ยมองเรื่องของการเงินเรื่องของการงานหรือบางสิ่งบางอย่างเหนือความสัมพันธ์นะครับผม มันก็เลยกลายเป็นว่าสร้าง ความเขาเรียกว่าความสูญเสียอะไรตรงในในในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะครับผม The Hermit Knight of Swords นะเป็นลักษณะที่ตัดสินใจ อย่างรวดเร็วจนเกินไปจนทำให้ ไม่ได้ พิจารณา ข้อเสียทั้งหมด ผมรู้สึกว่าเหมือนกับมีในสถานการณ์นี้มีใครตัดสินใจเร็วจนเกินไป ฟังความบางส่วน ฟังไม่ครบถ้วนแล้วก็ตัดสินใจลงในสถานการณ์นี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าเป็นความเป็นการตัดสินใจที่น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณ process ความคิดดีกว่านี้นิดนึง มีข้อมูลดีกว่านี้นิดนึงเนี่ย คุณจะไม่ตัดสินใจแบบนี้นะครับ โอเค พลังงานในปัจจุบันนะครับ คุณได้ Queen of Pentacles Nine of Wands นะฮะ และ Nine of Cups ชัดเจนนะครับผม No pain no gain นะ Pain and gain สิ่งนี้ที่คุณเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยคือการให้อภัยตัวเองนะครับ และการยอมรับในสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดนะฮะ ยอมรับข้อผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์นะฮะ ด้วยพลังงานของ Nine of Wands นะฮะ ซึ่งถือว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากนะครับผม <laughs> ดีแล้วนะครับผม King of Pentacles to Queen of Pentacles ผมรู้สึกว่าทีละเล็กทีละน้อยคุณค่อยๆปรับนะฮะในความเข้าใจของคุณนะ จริงๆแล้วมีนเนี่ยปกติแล้ว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าดูในเชิงของโหราศาสตร์นะฮะจะมีมีนจะมี เนปจูนอยู่นะครับผมเนปจูนซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมีนเนี่ยจะสร้างความคลุมเครือไม่ชัดเจนในสถานการณ์ของคุณนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม ในเรื่องของเอ่อเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์สินนะผมรู้สึกว่าไม่ได้ มีปัญหาเท่าไหร่นักเพราะอันที่หนึ่งคือตัวคุณก็พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้อันที่สองคือคุณจะได้พลังงานที่ช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะโอเคไหมฮะถ้าเกิดคุณไม่มีจะมีใครเข้ามานะครับจะมีคนช่วยเหลือตรงนี้นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้อะไรตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณไม่เปิดรับพลังงานแล้วก็บางบางทีอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาแต่คุณปฏิเสธเขาไป <laughs> โอเคพลังงานในอนาคตนะครับผมคุณได้ Seven of Swords นะครับผม Seven of Pentacles เอ๊ะวันนี้มีเลขคู่นะ <laughs> Seven of Swords Seven of Pentacles Eight of Wands นะครับผมโอเค Nine of Wands to Seven of Swords เนี่ยการตัดสินใจอะไรบางอย่างระมัดระวังสิ่งที่คุณอาจจะมองข้ามนะพลังงานของ อนาคตเนี่ยขึ้นมาเตือนคุณอีกแล้วนะเรื่องของการตัดสินใจนะครับผม Eight of Pentacles to Seven of Pentacles การลงทุนนะจะประสบความสำเร็จนะผมรู้สึกว่าจาก Hero เอ้ยจาก Zero to Hero นะครับผมผมรู้สึกว่าเรื่องของการลงทุนดีมากๆนะเรื่องของการงานการเงินนะครับในอนาคตนะฮะแล้วก็ Wheel of Fortune Eight of Wands นะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ อ่าเขาเขาเรียกอะไรไม่ควรพลาดเรื่องของการเสี่ยงโชคของคุณนะฮะ Eight of Wands to Wheel of Fortune นะฮะติดปลายนวมนะฮะถ้าได้ก็เอามาบอกผมด้วยละกัน <laughs> โอเค และนั่นคือ reading ของใครที่ คิดว่าตัวเองเป็นราศีมีนนะครับผม <laughs> ราศีมีนนะหรือสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ก็สามารถรับ message นี้ไปนะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยกำลังเจาะหาตัวคุณนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมนะฮะ กดสมัครสมาชิกนะครับผมหรือปุ่มคำว่าเข้าร่วมนะฮะที่อยู่ติดกับปุ่มติดตามหรือ subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมวันนี้ก็ขอให้โชคดีเทวารักษ์